ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าครับ มากินข้าวป่าอีกครับมื้อนี้
ข้าวกับแจ่ว
ตุนตุนพลังงานก่อน
เด้อกินข้าวเด้อแฟนคลับเอ้ย <laughs>
สิไปแหย่ไข่มดแดงครับ
มึงแย่ไข่มดแดง
ตุนพลังงานข้าวเช้าก่อน กินข้าวแล้วก็ได้เวลา เอามดแดงครับ พอดีห้างนี้อยู่ต่ำๆพอดีเลยนี่
ไข่อยู่ส่วน
พอดีจกเอาเลย ขึ้นเสือเลยแม่
พยายามดอก แม่มันออกเบิดกัน หลายเติบอยู่ตอนไข่มัน
ห้างต่ำๆครับ ไปไปข้างหลังคนไปนี่
ต้องเอาแป้งใส่มัน
ไม่ต้องใส่เลยเขียนมันไหลออก
มันไหลออก
นี่ครับสองห้างหน่อยๆเลย ว้าว เริ่มปฏิบัติการแล้ว
<laughs>
ไอตัวนางแหละโอ้โหหมดมาหมดมาหมดมา
ไปไปไป
บุกลุกเลยครับ
พอมันไปนี่
ว่าไรที ถึงจะร่วมกันเนาะ เบิ่งใกล้ๆกัน
นี่แม่ไข่มดแดง
ไข่ไง
ใช่แล้วมันเกิดมันเห็นอยู่
ไข่
มันเปลี่ยนลงมาอยู่
ไข่ว่าลาย
ต้นรักดำนี่แหละไข่มันเหนียวว่าไข่ว่า
ต้องไข่ว่าลาย
ตั้งก็หลายคือว่า อ่ะเรียบร้อยไล่มึงดู
ไข่เรือมันไข่ไข่ไปไหนล่ะ
เหมือนแล้ว ไปกระดกบ่ ลูกกระดก
ไข่บ่ดก สองห้างคือ
แต่มันไข่ดกมัน มันสิอยู่ห้างอื่นอยู่
โอ้ นี่อยู่ปานนั้นละครับ
แดงของไข่บ่ดกอันคือพอมึงเอาลงวางหันบ่มีฮอดไข่ผากเนาะ
ข้างผาข้างยังมันปนแน่
อืมอันนี้มันปนอยู่มันยังบ่ทันได้ไข่หลายนี่ นี่ บ่ดกปานใดนี่นั่น พอมึงได้บางหันคือมีไข่เป่งแม่เป่งแม่หยังไตยาวๆพุ่นเด้
เอาลงเอาลงไปงานในห้องอะ
อืม
จักแล้วก็เลยเหมือนอยู่นี่ พอได้แล้วครับเก็บเล็กผสมหน่อย ใช้ในของ
แล้วในของเราพี่ได้เดินได้ล่ะเพี่ย เห็นบ่ อืม มันก็ได้ซ้ำนี่
เครื่องของเด้อ
ได้หลายเติบแล้ว ป้าดที่โจแมนมาหลาย
กลับขึ้นมาเถียงเลยครับ ค่ำเลยเนี่ยนะไปลัดเอาควายเลย มาเบิ่งผลงานบัดนี้
สรุปผลงาน ไปเบิดมือเด่น
นั้นเป็นตาสะออนมองเทศใส่ถาดนี่แหละ ระวังหล่นถาดเด้อ
ป้าดของนี่
มา
มาได้แล้ว
มา
แม่ออกก่อน หน้าคนนี้นะเด้อ
บักอย่างหลายเลยครับ คุ้มค่าเบิดมืออยู่ดอก นะ
โอ้ย
นี่แหละ ไปเบิดมือได้ซ้ำนี่แหละครับ ผลงานไปขายมืออื่นพุ่นละ ค่ำเลย ตะเว้นค่ำเลยครับ
ไว้ถ้าพี่น้องกินน้ำ
อืม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิฝากไว้นำซ้ำนี่ซะก่อนครับพ้อกันใหม่มื้อหน้าพุ่นละซั่น
มีเมียก็สิไปแกงสู้กินเด้มื้อแลง ว่าไปหมกสู้กินเด้
พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เข้าป่ากันแต่เช้าจนค่ำพู้นนะ
ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ <laughs> ไข่หมดเด้นี่
อือ
มันไข่มัน
คุ้มค่าอยู่ดอกเบิดมื้ออยู่
ไปหมดมือเด้นี่ ค่าแป้งไว้